กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะ ในส่วนนี้นะคะดิฉันขอแปรยติแก้ไขเพิ่มเติมความในมาตรา สองร้อยแปดสิบสี่ทับสอง ของมาตรา แปด นะคะ ก็คือในมาตรานี้ได้กล่าวถึงว่าถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา สองแปดสี่ทับหนึ่ง นะคะ ในวรรคหนึ่งและวรรคสองเป็นการกระทำโดยสาเหตุโดยอาศัยเหตุที่ผู้กระทำมีอำนาจเหนือผู้ถูกกระทำอันเนื่องมาจากความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชานะคะนายจ้างนะคะหรือว่าผู้มีอำนาจเหนือประการอื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะดิฉันเห็นว่าผู้มีอำนาจเหนือที่ควรจะเติมเข้าไปเพื่อที่จะให้มีความชัดเจนของกฎหมายมากขึ้นตามสภาวะการของสังคมในปัจจุบันนะคะก็คือเรื่องของครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ครูก็คือเอ่อที่อยู่ในสถานศึกษาหรือว่านอกสถานศึกษารวมถึงว่าผู้ปกครองที่มีอำนาจในการที่จะคุ้มครองดูแลเด็กและเยาวชนนะคะจริงๆแล้วเรื่องของของปัญหาการคุกคามทางเพศนะคะก็ถือว่าเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดนะคะไม่ว่าจะเกิดขึ้นในสถานศึกษาในที่ทำงานหรือว่าในพื้นที่สาธารณะนะคะผู้ถูกคุกคามทางเพศก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การถูกล่วงละเมิดทางกายภาพนะคะแต่ก็ยังหมายความรวมถึงพฤติกรรมใดๆที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็ทำให้ผู้ถูกกระทำเกิดความอึดอัดไม่ปลอดภัยแล้วก็ถูกลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะดิฉันจึงเห็นควรว่าการที่เพิ่มคำว่าครูผู้ปกครองเข้าไปอะค่ะก็จะทำให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของผู้มีอำนาจเหนือประการอื่นนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือดิฉันได้เพิ่มเข้าไปอีกวรรคหนึ่งก็คือถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา สองแปดสี่ทับหนึ่ง นะคะวรรคสามและวรรคสี่เป็นการกระทำโดยอาศัยเหตุที่ผู้กระทำมีอำนาจเหนือผู้ถูกกระทำอันเนื่องมาจากความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชานะคะนายจ้างครูผู้ปกครองหรือผู้มีอำนาจเหนือประการอื่นผู้กระทำนั้นต้องระวังโทษหนักขึ้นหนึ่งในสามของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนะคะ ถ้าเรากลับมาดูตามที่กำหนดไว้ตอนแรกนะคะก็คือในวรรคใน ในในวรรคหนึ่งนะคะผู้ใดคุกคามทางเพศผู้อื่นถ้าไม่เป็นความผิดฐานอนาจารต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ ส่วนวรรคสองก็คือถ้ากระทำซ้ำต่อเนื่องเป็นเหตุให้ผู้อื่นไม่สามารถดำเนินชีวิตปกติได้นะคะก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะส่วนวรรคสามก็คือถ้าผู้ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองเป็นการกระทำในที่สาธารณะ หรือว่าธารกำนัลหรืออยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้นะคะก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะส่วนวรรคสี่ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรานี้เป็นการกระทำแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะคะโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ คือคือถ้าเราไม่เพิ่มโทษตามที่ วรรคสามกับวรรคสี่อะค่ะมันก็จะกลายเป็นว่าผู้ที่มีอำนาจเหนือแล้วไปกระทำการกับกับผู้ถูกกระทำนะคะก็จะจะเหมือนกับโทษมันจะไปเท่ากันนะคะทำไมท่านถึงจะไม่เพิ่มโทษในลักษณะที่การที่มีผู้มีอำนาจเหนือและไปกระทำกับผู้ถูกกระทำเพราะฉะนั้นถ้ากระทำตามวรรคสามและก็วรรคสี่ก็เป็นเหตุที่สมควรที่จะต้องเพิ่มโทษอย่างน้อยหนึ่งในสามของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนะคะปัญหาเรื่องคุกคามทางเพศนะคะท่านประธานก็เกิดมาจากสิ่งที่คนไม่เคารพกับสิทธิของผู้อื่นนะคะโดยเฉพาะหลายวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีการใช้สื่อที่ไม่เหมาะสมมีช่องโหว่ของกฎระเบียบในสถานประกอบการหรือว่าสถาบันการศึกษานะคะผลกระทบนี้ก็มีส่งผลปัญหาร้ายแรงทั้งต่อบุคคลและสังคมนะคะผู้ถูกคุกคามจำนวนมากก็เผชิญกับความเครียดขาดความมั่นใจสูญเสียโอกาสทางการศึกษาและก็การทำงานนะคะขณะเดียวกันก็สังคมก็สูญเสียบรรยากาศแห่งความปลอดภัยและความเชื่อมั่นระหว่างกันท่านประธานคะเราต้องร่วมกันสร้างความตระหนักว่าการคุกคามทางเพศไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะณวันนี้แต่เป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เราควรที่จะร่วมมือแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะคะสังคมไทยต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองโดยปราศจากความกลัวจากการถูกคุกคามทางเพศค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน